สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับวิชาภาษาไทยชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 กับคุณครูปุ้ยอีกแล้วนะคะเด็กๆ เป็นยังไงกันบ้างคะ ในคลิปก่อนหน้านี้เราเรียนเรื่องไปโรงเรียนใช่ไหมคะเด็กๆวันนี้คุณครูก็จะมาสอนตอนอ่านคล่องร้องเล่นของบทที่ 5 ไปโรงเรียนนั่นเองค่ะเด็กๆ เด็กๆอยากไปฟังเพลงแล้วก็ฝึกร้องเพลงกันแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยค่ะเด็กๆ อ่านคล่องร้องเล่นนะคะ ในบทนี้ก็จะมีบทเพลงลากันไปโรงเรียนมาให้เด็กๆฝึกร้องเพลงกันค่ะ แต่ก่อนที่เด็กๆจะไปร้องแบบใส่ทำนอง เดี๋ยวเรามาฝึกร้องเนื้อเพลงกันก่อนนะคะเด็กๆ เดี๋ยวเด็กๆอ่านออกเสียงตามคุณครูนะคะ อ่านคล่องร้องเล่น ลากันไปโรงเรียน ภูผาเดินหน้า ช้างน้อยตามหลัง น่ารักน่าชัง จะไปโรงเรียน ช้างหิ้วปิ่นโต กระเป๋าเครื่องเขียน มาถึงโรงเรียน โบกมือลากัน ไหนเด็กๆลองโบกมือลาสิคะ เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ ก่อนที่เราจะไปร้องเพลงกัน เรามาฝึกอ่านกันอีกครั้งหนึ่งนะคะเด็กๆ รอบนี้เด็กๆอ่านพร้อมคุณครูได้เลยนะคะ ลากันไปโรงเรียน ภูผาเดินหน้า ช้างน้อยตามหลัง น่ารักน่าชัง จะไปโรงเรียน ช้างหิ้วปิ่นโต กระเป๋าเครื่องเขียน มาถึงโรงเรียน โบกมือลากัน เก่งมากเลยค่ะเด็กๆทุกคน เดี๋ยวเราไปฝึกร้องเพลงกับทำนองเลยนะคะ
เพลง ลากันไปโรงเรียน
ลา ลาลาลา
ลาลาลา
ลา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 ลาลาลาภูผาเดินหน้า ช้างน้อยตามหลัง น่ารักน่าชัง จะไปโรงเรียน ช้างหิ้วปิ่นโต กระเป๋าเครื่องเขียน มาถึงโรงเรียน โบกมือลากัน
ผู้พาเดินหน้า ช้างน้อยตามหลัง น่ารักน่าชัง จะไปโรงเรียน ช้างหิ้วปิ่นโต กระเป๋าเครื่องเขียน มาถึงโรงเรียน โบกมือลากัน ลันลันลันลา
ลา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 
ลาลันลันลา
ลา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 
ลันลันลันลา
ลาลาลา
ลันลาลันลา
ผู้พาเดินหน้า
ผู้พาเดินหน้า
ช้างน้อยตามหลัง
ช้างน้อยตามหลัง
น่ารักน่าชัง
น่ารักน่าชัง
จะไปโรงเรียน
ไปโรงเรียน
ช้างหิ้วปิ่นโต กระเป๋าเครื่องเขียน มาถึงโรงเรียน โบกมือลากัน
ลันลันลันลา
ลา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 
ลันลันลันลา
ลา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 
ลันลันลันลา
ลาลาลา
ลันลาลันลา
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ เพลงสนุกใช่ไหมคะ มีใครลุกขึ้นเต้นตามเพลงบ้างคะ เก่งมากเลยค่ะ เด็กๆต้องมีความกล้าแสดงออกนะคะ สำหรับภาระงานวันนี้ของเรา คุณครูจะให้เด็กๆเขียนตามคำบอกบทที่ 5 นะคะ ลงสมุดจำนวน 5 คำค่ะ เดี๋ยวคุณครูให้เวลาเด็กๆ เตรียมสมุดดินสอ ไม้บรรทัดยางลบอุปกรณ์การเรียนของเราให้พร้อมนะคะ เด็กๆพร้อมกันแล้วใช่ไหมคะ ถ้าพร้อมแล้ว เราไปเริ่มเขียนตามคำบอกกันเลยค่ะเด็กๆ คำที่หนึ่ง กระเป๋า กระเป๋า คำที่สอง ปิ่นโต ปิ่นโต คำที่สาม หนังสือ หนังสือ คำที่สี่ โรงเรียน โรงเรียน และคำสุดท้ายนะคะเด็กๆ หิ้ว หิ้ว เด็กๆที่เขียนเสร็จแล้วนะคะ อย่าลืมให้ผู้ปกครองถ่ายรูปสมุดมาให้คุณครูตรวจในไลน์กลุ่มด้วยนะคะ คุณครูอยากเห็นแล้วว่าเด็กๆมีใครคนไหนเขียนได้5คะแนนเต็มบ้างคะ คุณครูเตรียมดูงานของนักเรียนอยู่นะคะ สำหรับวันนี้เราก็ลากันไปก่อนเพียงเท่านี้ แล้วเราพบกันใหม่ในคลิปหน้า เด็กๆเตรียมติดตามนะคะว่าเราจะมาเรียนกันเรื่องอะไร สำหรับวันนี้คุณครูขอลากันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคน